สวัสดีด้วยครับผมนะ JUMBOH GUITAR Fire ครับผม อ่ะโอเคครับผมนะใครที่กำลังจะฝึก อิมโพรไวส์ นะครับนะก็ลองดูคลิปนี้นะครับเป็นตัวอย่างได้เลยนะครับนะวิธีการนำตัวโน้ตไปใช้นะครับปกติแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะ ใช้ตัวโน้ตกันแบบว่า เหมือนกับการไล่สเกลปกติก็คือ เราก็จะใช้กันแบบนี้ นะครับ นะครับพอเราใช้แบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย เวลาเราเอาไปเล่นในเพลงเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยมันไม่ได้แบบว่าเป็นเป็นเป็นการฝึกแบบนี้ นะครับเพลงมันก็จะไม่มีเขาเรียกไม่มีวลีไม่มีบทความไม่มีการสื่อสารเป็นคำพูดให้กับ ท่านผู้ฟังนะครับเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูนะครับถ้าเล่นแบบ ครับเห็นไหมครับ คือมันเข้าไหมมันเข้าแต่ วิธีการนำไปใช้มันอาจจะฟังดูแบบมันเหมือนกับการที่ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือเฮ้ยมาไล่สเกลให้เราฟังทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยถูกป่ะเออจริงๆแล้วมันควรจะเป็นคำพูดนะอ่าสมมติว่าเราต้องตีความหมายของบทเพลงก่อนบทเพลงนี้มันเป็นแบบว่า อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับมันก็คือมัน มันเป็นคอร์ดที่แบบว่าเอ้ยมันคิดถึงมันเหงามันเศร้ามันซึมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องตีความหมายของ ของ backing track ก่อนนะครับแล้วก็ฟังไปเรื่อยๆ อ่าเรารู้สึกยังไงรู้สึกแบบเออสนุกแบบเก๋าๆหรืออารมณ์ยังไง อันนี้ตามบริบทของแต่ละคนสิ่งแวดล้อมแต่ละคนที่อยู่นะครับ อ่านะครับ พอเรา อินเรารู้สึกกับมันแล้วเราก็บรรยายไปเป็นคำพูดตัวโน้ต <laughs> นะครับ คือเนี่ยมันมันมันฟังดูแบบ เออ มันฟังดูมันมีวลี มันมีคำพูด มันมี มันมีอะไรมากกว่าที่เราจะไปเล่นอย่างนี้ถูกไหม คือถ้าใครที่ได้แบบนี้แล้วคือไล่สเกลได้โอเค อะไรอย่างเงี้ย <coughs> ถ้าคุณได้แล้วเนี่ย คุณมาเรียนกับผมต่อคือการนำพวกสเกลที่คุณฝึกมาเหล่านี้เอาไปใช้นะใช้ให้มันถูกนะ คือมันต้องลงนะครับ มันไม่ได้แบบเอ้ยใช้แบบมั่วๆ เดี๋ยวมันก็ลงเองไม่ใช่นะ คือมันมันมีหลักการของมันอยู่ มันมีไส้ในอยู่ว่า อ๋อ คอร์ดต่อไปนะครับ A minor นะคอร์ดต่อไป F อะไรอย่างงี้นะครับ E อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันมีตัวโน้ต มันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยู่ในคอร์ดอะไรพวกเนี้ยนะ สามารถบรรยายได้เลยนะครับ และที่สำคัญคือมันลงเลยนะครับ มีบล็อกฟอร์มอยู่นะครับมันเนี่ยมันมีบล็อกฟอร์มของมันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดคอร์สนี้เลย ไหนๆคุณเรียนแล้วคุณไล่สเกลได้แล้วนะครับนะ มาเรียนต่อนะ มาเรียนต่อมาเอาความรู้ของผมไปเติม และคุณบอกได้เลยว่าคุณจะเป็นเทพเลย ไม่ได้สอนแค่การนำไปใช้อย่างเดียว คือสอนการนำไปใช้การสร้างวลีสร้างตัวโน้ตสร้างสำเนียงเลยนะอ่าสมมติว่าสำเนียงนี่อ่าเป็นการดีดโน้ตธรรมดาแต่ดีดยังไงให้มันเพราะๆอ่ะฟังนะฮะ อันนี้ดีดแบบไม่เพราะก่อนอย่างเงี้ยมันเป็นไงฟังแล้วมันเป็นไงมันแข็งถูกไหมมันแข็งมันกระด้างโอ้ยมันไม่มีเอ่อวลีเลยอ่ะถ้าจะดีดให้มันเพราะๆดีดเป็นวลีเฮ้ยมันทำไมมันมันมันโน้ตมันเหมือนกันนะโน้ตเดียวกันเลยแต่ทำไมคนดีดไม่เหมือนกันเฮ้ยมันทำไมเพราะแตกต่างกันนะเห็นไหมเนี่ยมันมีลูกหยุดลูกเอื้อนลูกดันสายลูกเอ่อไวเบโต้ลูกเขาเรียกว่ากัดปิกต่างๆเนี่ยกัดปิกแล้วเขย่าสาย เห็นไหมนี่ยังไม่รวมการใช้การยงคันโยกอะไรต่างๆเห็นไหมเนี่ยแม่คือผมทำให้ดูเลยว่า นี่แหละครับคือถ้าคุณมาเรียนคุณจะได้อะไรแบบเนี้ยคือมันโอ้โหมันเยอะมากๆอ่ะแล้วมันก็เรื่องที่สำคัญคือ ผมบอกตรงผมหามาตั้งแต่เด็กแล้วคอร์สพวกเนี้ย แทบจะไม่มีสอนเลยมันยากมากนะกับคนจะอธิบายให้คุณเข้าใจได้แบบว่า ได้แบบเออที่มาที่ไปว่ามันเป็นยังไงไปดูในคอร์สดูตอนนี้คุณอาจจะงงนะผมบอกได้เลยว่าเอ้ยอ๋อมันทำอย่างนี้ไม่ใช่อะไม่ใช่แค่นี้คือต้องไปในคอร์สมันมีสอนเยอะ อ่ะเดี๋ยวผมเล่นกับ backing track ให้ดูนะเล่นกับเหมือนว่าคนไม่ ไม่มีสำเนียงเล่นแบบมั่วๆ เห็นปะคุณเป็นอย่างนี้อยู่หรือเปล่า ใช่ไหมถ้าเป็นอย่างนี้เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเป็นอย่างนี้ดีกว่า เนี่ยเห็นปะ คือมันมันมีสำเนียงมันมีวลีมันมีความเข้ากันของ backing track เห็นไหมเนี่ยเขาก็เรียกว่าแบบว่า มืออาชีพนะมืออาชีพเล่นนะมันมันแตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนครับมืออาชีพกับมือสมัครเล่นเนี่ยมันอยู่ที่การรู้หรือไม่รู้หรือวิธีการนำไปใช้มันแตกต่างกันนั่นเองนะครับอย่างที่ผมเล่นให้ให้ดูไปก็คือว่าถ้าคุณแบบว่าเล่นไม่มีสำเนียงแล้วก็ที่สำคัญเล่นไม่ตรงคีย์ไม่ตรงโน้ตด้วยมันก็จะเป็น นะคุณก็ได้แค่ไล่สเกลให้มันตรงกับ backing track มันไม่สนุกอะมันสนุกยังไม่พอคือมันอาจจะได้แหละแต่ว่าบางทีมัน มันต้องรู้เพิ่มเติมจากจุดเนี้ยจุดที่คุณเป็นอยู่นะครับอ่ามันถึงจะสนุกแล้วมันก็จะเพลิน นะครับแล้วมันก็แบบว่าเฮ้ย ไม่ใช่เท่านั้นนะคะคือมันมันมีอะไรมากกว่านั้นคือคุณสามารถนำไปแกะเพลงได้สมมติว่าเพลง นะครับคีย์ A minor อันนี้ผมเล่นเป็น drop สายนะ A minor เนี่ยเราก็สามารถที่จะ รู้โน้ตรู้คีย์รู้คอร์ดได้เลยทันทีนะมันมีวิธีการอยู่ข้างในคอร์สนะครับเดี๋ยวผมสอนข้างในนะครับอันนี้คือแค่เปลือกๆเฉยๆ เห็นไหมมันมีความนวลมีความสะอาดของเสียงแม้ว่าไดมันเยอะ นะครับมันเห็นไหมครับมันมีมันมีแบบ มันไม่เหมือนคนที่เล่นมั่วคุณเข้าใจไหมเออเวลาคุณคุณน่าจะเข้าใจอยู่แล้วว่าคุณเล่นแบบเล่นไม่เป็นอ่ะเออเล่นไม่เป็น อ่ามันก็จะเป็นอย่างนี้ถูกไหมอ่าถ้าถ้า เกิดฝีมือมืออาชีพ เนี่ยเห็นไหม มันแตกต่างกันเพราะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมเล่นให้ดูเลยก็ คุณอยากจะเป็น ตัวโถงของวงหรือว่าคุณอยากจะเกิดบางทีก็แบบ แค่นี้พอไม่ใช่นะมันมีอะไรมากกว่านั้นเล่นให้มันคุ้ม เกิดบางทีเล่นให้มันสุดเล่นให้มันเป็นจริงๆเล่นให้มันได้ทุกเพลงได้แล้วก็เรียกว่า ได้ทุกแนวเวลา backing track ขึ้นมาเพลงไหนนะครับ ก็เล่นได้หมดนะครับอ่ะเราผมลองเปลี่ยน backing track ให้ดูนะครับเดี๋ยวจะว่าหาว่าเอ้ย fake หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดู เล่นให้ดูเลยชัดๆนะเดี๋ยวขออนุญาตข้ามโฆษณาแป๊บหนึ่ง อันนี้เป็นคีย์ที่ผม ไม่ไม่ได้เล่นนะอันนี้เป็นน่าจะเป็นอยู่ในคีย์ E minor อ่าผมเล่นตามนี้เลยนะอันนี้คือยังแบบสดๆให้ดูเลย แต่ว่าเพลงนี้มันจะช้าหน่อยนะ มามา เห็นไหมครับเนี่ยคืออะไรนี่วันนี้ผมบอกผมให้ดูนี่คืออะไรมันคือประสบการณ์เวลาเราเล่นเยอะๆเห็นไหมเราผ่านมาอะไรเยอะๆเราฟังเพลงแค่แป๊บเดียวเรารู้ความหมายของเพลงเลยเรารู้เขาเรียกว่า บริบทของเพลงนี้มันเป็นยังไงมันเหงามันเศร้ามันซึมมันคิดถึงโอ้มันแบบว่ามัน กระวนกระวายอย่างเงี้ยเห็นไหมโน้ตแต่โน้ตที่กลั่นออกไปเห็นไหม ไม่จำเป็นจะต้องไปแบบว่าไปไล่สเกลให้ให้ให้ผู้ฟังเลย เห็นไหม อันนี้เป็นเป็นลูกฝึกนะ ถูกไหม แต่ว่าเวลาเราเอาไปเอาไปใช้เห็นไหม ผมทำให้คุณดูเวลาเอาไปใช้ มันไม่ได้ใช้แบบนั้น มันใช้แค่แบบ มันใช้ความรู้สึกคำพูดวลีเนี่ยแหละการแต่งพวกเนี้ย สำเนียงต่างๆ อาการดันสาย เห็นไหม มันบ่งบอกเสียง ให้มันเข้ากับ backing track นั่นแหละนี่คือจุดประสงค์และจุดหมายเลยเนี่ย เห็นไหมครับ อ่า วันนั้นเนี่ย ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดคอร์สนี้เลยนะครับนะสอนแบบว่าโอ้โหแบบ ถึงพริกถึงขิงเลยนะครับ แล้วก็จะพัฒนาต่อๆไป รหัสเดียวตลอดชีพเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แอดไลน์ไปที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก ห้า ห้า หก แปด แปด ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก ห้า ห้า หก แปด แปด แอดไลน์เบอร์นี้แล้วพิมพ์ว่าสนใจคอร์สสอนกีตาร์บอกเลยเลยครับเด็ดกว่านี้เยอะ อันนี้แค่ทำเป็นตัวอย่างเฉยๆนะ ทำให้ตัวอย่างให้คุณดูให้เห็นเปรียบเทียบระหว่างหน้ามือหลังมือเลยว่าเป็นกับไม่เป็น นะครับ มันเล่นแตกต่างกันยังไง และมัน ทำให้คุณดูได้เลยว่า ผมไม่ได้มีการ fake ใดๆทั้งสิ้นว่า เอ้ย โอ้โห เป็นคีย์นี้มันเล่นมาไม่รู้กี่รอบไปใช่นะ เอาเดี๋ยวเอาไปอีกทีอะ เดี๋ยวเอา เอาคีย์อื่นบ้าง อ่ะ เดี๋ยวคีย์นี้บ้าง เพลงอื่นไม่ใช่เพลงอื่น อ่ะ เพลงนี้นะ ใน YouTube เลย อ่านะ อันนี้น่าจะอยู่เป็น เอ่อ E flat เห็นป่ะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยถ้าคุณหยิบกีตาร์มาแล้วคุณเล่นเพลงอะเพลงเพลงพูดโทษด้วยเพลงหาอะไรก็ได้เล่นได้หมดอะ <laughs> เนี่ยเห็นไหม คือมันเล่นให้หมดอะไม่ต้องมีโอ้โหมันไม่มี fake อะแต่ว่ากีตาร์ไฟแบบ ไม่ต้อง fake เลยอะไม่ต้องมานั่งหลอกคุณหรอกคือเล่นได้หมดทุกเพลงนะครับนะ ขอให้มันให้เรารู้ว่าอ๋อบริบทของเพลงนี้มันคืออะไรคำว่าบริบทคืออะไรมันก็คืออารมณ์ของเพลง อารมณ์ของการสื่อสารว่าอ๋อมัน มันมีความแบบอ่ะมันมีความสนุกอ่ะอันนี้มันเป็นแบบว่าแบบแนวแบบ neo soul มันมีความสนุก มันมีความเร้าใจมันมีความแบบเอ้ยกระตุกกระติกอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันมันมันก็ต้องโน้ตมันก็ต้องเป็นไปตามที่ผมเล่นให้ดูเห็นไหม เนี่ยนะครับแค่เรารู้บริบทของเพลงแล้วก็รู้คีย์ของเพลงถูกไหมอ่ารู้ว่าเพลงนี้คีย์อะไร หลังจากนั้นคอร์ดเนี่ยมันก็ไม่หนีจากไปไหนครับคอร์ดมันก็วนๆกันอยู่ นะครับมันก็อยู่ในคีย์ของมันถ้าคุณรู้จากคีย์นะครับแล้วคุณก็ไล่สเกลไว้ได้เลย นะครับโน้ตเนี่ยมันก็อยู่ในสเกลของมันอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าเราจะจัดสรรโน้ตแล้วก็ประดิษฐ์โน้ตเป็นคำพูดออกมาอย่างไงแล้วก็ให้มันเข้ากับ backing track ยังไงแค่นั้นเองเนี่ยนะ มันก็เล่นได้หมดอันนี้มันมองมองไปถึงการแต่งเพลงได้ด้วยนะถ้าคุณจะแต่งเพลงอ่ะสมมุติว่าอะไร เนี่ยเห็นไหมอันนี้คือตัวอย่างนะอันนี้คือตัวอย่างง่ายๆนะแต่ถ้าคุณวันนี้คุณ เห็นไหมมันจะแต่งเป็นเพลงยังไงถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการแต่งเป็นเพลงแน่นอนครับมันก็ต้องเป็นโน้ตเป็นวลีที่มันไพเราะเพราะพริ้งนั่นแหละครับนี่คือ เสน่ห์ของการอิมโพรไวส์แล้วก็ประโยชน์ของมันแล้วก็การไปต่อนะครับที่ผมบอกได้เลยว่าโอ้โหคอร์สนี้มันเปลี่ยนแปลงหลายๆคนให้หนึ่งแกะเพลงง่ายสองนิ้วคนจะคล่องขึ้นสามเขาเรียกว่าคุณจะอิมโพรไวส์ได้ทุกคีย์แล้วก็เล่นได้ทุกคีย์ทุกเพลงนะบางทีนะบางเพลงเนี่ยบางทีเราไปไปไปเรียนกันหรือไป ทำอะไรไปฝึกกันอะไรเงี้ยแล้วก็แค่ C อย่างเดียว แต่อย่างที่ผมบอกไปคือเล่นมาเถอะคีย์อะไร เล่นได้หมดอย่างนี้ดีไหมดีดีครับมันทำไมไม่ดีนะครับรู้เยอะมันดีกว่ารู้น้อยอยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ยลงทุนไปเถอะโอ้โหเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท รหัสเดียวตลอดชีพถามได้ตลอดโอ้โหอย่างเงี้ยไม่ดีเหรอถูกไหมผมจะบอกความทุกค่ายดูนะ หนึ่งถ้าคุณลงเรียนตามคอร์สทั่วไปคอร์สละ สองพัน สี่ชั่วโมงหนึ่งวัน หนึ่งชั่วโมง ค่ารถ อ่ะสามร้อยห้าร้อยเติมน้ำมันไปยังไม่รวมค่ากินผมบอกได้เลยเดี๋ยวนะเงินห้าร้อยแป๊บเดียว หมดไปเป็นพันละหนึ่งคอหนึ่งชั่วโมงไหมอ่ะวันที่สองไปอีกพัน สี่ห้าพันแล้วบางทียังได้อยู่แค่นี้ ไล่สเกลอยู่เลยนะครับมันเพราะว่าบางทีเลยบางทีมันอยู่ที่ตัวเราด้วยอ่ะบางทีเราไปเรียนแต่ว่าเราไม่เอาไปใช้เนี่ยมันก็ยากมันก็ยากที่จะพัฒนาถูกไหมแต่ถ้าคุณอยากพัฒนาเนี่ยมาหาคอร์สแบบเนี้ย มันเหมาะกว่าและมันคุ้มกว่าเรียนได้ตลอดดูเดี๋ยวนี้โอ้โหไม่ต้องออกจากบ้านดูในเน็ตดูอะไรเนี่ยก็สอนแบบว่าชัดเจนเลย นะครับนะ แบบถึงพริกถึงขิงถามได้ตลอดอีกด้วยคุ้มนะครับอ่ะโอเค จัดไป ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวก็ทิ้งท้ายกันด้วยบทเพลงนี้เลยกันนะครับเดี๋ยวเล่นแบบไม่เป็นก่อนแล้วกัน ไม่เป็นไม่เป็นสำเนียง เป็นไง น่ารำคาญไหมกับอีกแบบ เป็นไง เห็นไหม นี่ทำให้ดูขนาดนี้ โอ้โห ถ้าไม่ลงคอร์สโคตรเสียดายจริง เสียดายที่ดูมาจนจบ เสียดายที่รู้จักกัน ผมบอกได้เลย โคตรคุ้ม จัดไป แอดไลน์มาเลย ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก ห้า ห้า หก แปด แปด แอดไลน์เบอร์นี้เราพิมพ์ว่าสนใจคอร์สเรียนกีตาร์ ลุย ทักมาได้เลย รออยู่ จัดไป